วิเคราะห์ฟุตบอลกับตี๋อ้วนสี่มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้นำมาฝาก สาม คู่วินด้วยกันครับ จริงๆเนี่ยจะหยิบมาแค่คู่เดียวคือ ยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศนะ เยอรมันโปรตุเกสคือน่าสนใจสุดละวันนี้ แต่ว่าอดใจไม่ได้จริงๆครับ ต้องเชียร์บอลไทยเพราะว่าบอลไทยแม่งอยู่ในสายเลือดนะ อุ่นเครื่องกับอินเดียมีชุดใหญ่เนาะเกมรอบทุ่มครึ่ง อีกคู่หนึ่งก็คือไทยยูยี่สิบสามครับ ออกไปอุ่นเครื่องกับฮ่องกง รอบสี่โมงเย็นก็คือน้องเตะก่อนพี่ เดี๋ยวรู้กันนะ วิเคราะห์ตรงนี้ครบจบทั้งสามคู่แน่นอน แต่ต้องบอกก่อนนะว่าบอลไทยราคาแม่งยังไม่มา เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันครับกับแนวทางตรงนี้ แต่ว่าเราวิเคราะห์คลำหาทางเพื่อที่จะเลือกฝั่งไว้ได้ก่อนครับ ติมองแบบนั้นนะ ถ้าเห็นด้วยก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์ด้วยกันตรงนี้ ก่อนอื่นครับฝากไว้นิดหนึ่งแอดจุดตรงสามครับ คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ รับแนวทางปักหมุดวีเพิ่มเติมกับตี๋อ้วน และเราจะได้เจอกันทุกวันกับปักหมุด วี ไอ พี ฟรีๆจากตี๋ครับ ฝากไว้เพียงเท่านั้นครับ และอีกอย่างหนึ่งที่จะรบกวนหน่อยก็คือฝากกดถูกใจคลิปนี้เพื่อเปิดการมองเห็น รวมไปถึงกด Subscribe ช่องตี๋อ้วนทีเด็ดบอลเต็ง วี สอง กันไว้หน่อยนะฮะ วันนี้ไปลุยกัน เกมนี้ที่มิวนิกครับ สนามแรกเยอรมันพบกับโปรตุเกสรอบรองชนะเลิศ ไปดูกันครับคู่นี้รอบตีสองนะเตะกัน เอาเจ้าบ้านเยอรมันก่อนผลงานของพวกเขาจากรอบก่อนครับผ่านอิตาลีด้วยการเฉือนมาลูกเดียวนั้นจากสกอร์รวมที่เกิดขึ้น ส่วนทางฝั่งสเปนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ ผลงานของพวกเขาจากรอบก่อนครับ เอาชนะทางฝั่งเนเธอร์แลนด์มาได้ด้วยการเอ่อไม่แน่ใจนะว่าต่อเวลาหรือว่าดวลจุดโทษเช่นเดียวกันกับฝรั่งเศสเลยครับ ส่วนโปรตุเกสเนี่ยชิลสุดเลย ห้าสาม ครับ สกอร์รวมกับเดนมาร์กในรอบก่อนรองชนะเลิศไม่เจาะตรงนี้นะไปกันต่อเยอรมันครับ หก เกมท้ายชนะได้ สี่ เสมอ สอง ผ่านราคาได้ สาม เสีย สาม สูง สาม ต่ำ สอง และมีเจ้าไปเกมล่าสุดครับ พวกเขาเสมอกับอิตาลีที่ สาม ประตูต่อ สาม สกอร์รวมที่ออกมาก็ตามนั้นเลยครับ ห้าสี่ ทำให้ผ่านเข้ารอบมาได้ ราคาเนี่ยก็ถือว่ามาสวยทีเดียวสำหรับเยอรมันไม่แย่ โปรตุเกสครับ หก เกมท้ายชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ไปเกมให้กับเดนมาร์กในเรกแรก เกือบไปเหมือนกันนะสำหรับโปรตุเกสเนี่ยก็ถือว่าผ่านมาได้แบบชิวชิวเฉียดเฉียดครับ และผลงานของพวกเขาทำให้ผ่านราคาได้แค่ สอง ครับจาก หก เกมท้าย มันไม่ค่อยสวยตรงนี้ เพราะว่ามันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่พวกเขาเข้าวิน ส่งไป สาม ต่ำ สาม ครับ ในการพบกันของคู่นี้ สี่ห้า เกมที่เกิดขึ้นทุกนัดครับ ไล่ตั้งแต่ World Cup ปี สองพันหก ก็เป็นเยอรมันครับที่คว้าชัยเหนือทางฝั่งฝอยทองได้ทุกนัดเลยสำหรับอินซีเหล็กฮะและเกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะได้ สี่สอง ในเกมยูโรนั่นเองผ่านราคาได้ทุกเกมครับในการพบกับโปรตุเกสสำหรับเยอรมันเป็นต่อชัดเจนมากๆ ความพร้อมก่อนเกมนัดนี้ครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่ของเยอรมนีจะประกอบไปด้วยอเมรีครับที่มีชื่อหน่อยและสติลเลอร์ต้องเช็คฟิตส่วนโปรตุเกสเนี่ยค่อนข้างจะมาแบบ full team แต่ต้องแจ้งตรงนี้ก่อนว่าเหล่าบรรดาผู้เล่นตัวหลักอย่างทีมของเปเช่เนาะจะอยู่ใน รายชื่อของทีมชาติโปรตุเกสค่อนข้างเยอะครับปัญหาตัวผู้เล่นที่เพิ่งเล่น ยู ซี แอล รอบชิงไปก็คือนูโน่เมนเดสวิตินยาและชูอัลเนเรสครับเนเวสขออภัยทั้งหมดนี้อาจจะไม่ได้ลงเนื่องจากต้องพักและฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนถือว่าเสียหายมากๆเลยนะคือกำลังหลักทั้งหมดเลยอ่ะไปว่ากันที่รายชื่อของทางฝั่งเยอรมันของเนเกมันกันก่อนครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้โกเรกาบัตกาโกรฟคุมเกมด้านกลางทาครับคุมเกมด้านหลังโจชัว คิมมิดครับอีกคนหนึ่งฟูลแบ็กทางฝั่งขวาตัวรุกสี่คนฟอเรนเวียสครับนี่คือหัวใจเกมรุกของพวกเขาเลยซาเน่อุนดับและกรานาบี้พร้อมทั้งหมด ทางฝั่งโปรตุเกสครับเกมนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางของพวกเขาครับหัวใจตรงกลางจะมีจาว ปารินยาครับจับคู่กับชูอัลเนเวสที่ติบอกว่าอาจจะไม่พร้อมนั่นแหละคือเอาตรงนะยังไงก็อาจจะพักว่ะสำหรับชูอัลเนเวสแต่ก็ไม่แน่ครับต้องดูก่อนเกมอีกทีหนึ่งสี่ตัวรุกของพวกเขาบูโน่เฟอร์นันด์เบเนโดซิลวาราฟาเอลเรอัลและเซียเซเว่นครับลงเล่นเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบนัดที่ขออภัยสองร้อยยี่สิบให้กับทีมชาติโคตรยิ่งใหญ่ครับยาวนานมากๆเล่นกับทีมชาติและยังมีสิทธิ์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยเกมนี้ครึ่งลูกครับเกมนี้เยอรมันต่อสูงต่ำสองลูกครึ่งไหลขึ้นไป สองจุดเจ็ดห้า ไม่มีเอะเอะใจอะไรครับสำหรับราคานี้เพราะว่าผลงานในการพบกันเนี่ยต้องบอกว่าโปรตุเกสเป็นรองชัดเจนห้าเกมหลังสุดที่พวกเขาเจอกันเนี่ยเยอรมันคว้าชัยได้ทุกเกมคือจะเดาทิศทางเกมนี้ แม่งโคตรยากเลยครับเรียนนำตรงอาจจะเป็นทางฝั่งเยอรมันครับที่ครองบอลบุกใส่ทางโปรตุเกสเนาะก็เป็นทีมเยือนด้วยแล้วก็เล่นในอารีอารีนาโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศของทัพอินซีเล็กในบ้านเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วครับยังไงก็เต็มสนามเกมวันนี้คาดว่าคู่นี้ครับจะจบที่เยอรมันอีกครั้งนะสำหรับมุมมองตีก็ให้ไปเลยครับที่เยอรมันต่อครึ่งลูกและสกอร์รวมเนี่ย ตีอยู่สูงนะเกมนี้คาดว่าเยอรมัน สองหนึ่ง สามหนึ่ง เนี่ยได้หมดเลยครับเพราะว่าโปรตุเกสมีปัญหาเรื่องของความฟิตของนักเตะแล้วก็ศูนย์หน้าโดเนี่ยเก่งนะเว้ยแต่ว่า แม่งอายุเยอะฮะแต่ว่าคาดหวังยากเอาตามตรงเลยไม่อยากพูดครับว่า ซี อาร์ เซเว่น แก่แล้วไม่เก๋าไม่เจ๋งนะแต่ว่าเกมรับของทางฝั่งเยอรมันก็ใช่ย่อยครับสดๆทั้งนั้นเลยแต่ละคนแล้วก็มีผู้เล่นประสบการณ์อย่างไทยโอ้โหยากเลยฮะเกมนี้ปักหมุดไปที่เยอรมันฮะแล้วก็ไปที่สกอร์สูงสองมุดจัดไป ไทยอินเดียครับอุ่นเครื่องเกมนี้รอบทุ่มครึ่งไปดูกันไทยเนี่ยหกเกมท้ายครับชนะได้สามแพ้สาม สองเกมหลังสุดพวกเราอุ่นเครื่องชนะอัฟกามาและล่าสุดครับกับศรีลังกาใน เอ เอฟ ซี เฉือนไปลูกหนึ่งต่อสองและสามครับในช่วงทั้งหมดหกเกมท้ายเนี่ย ถือว่าแย่มีเจ้าดีสุดกับอัฟกาที่เหลือเนี่ยก็เสียเต็มหมดเลยครับทั้งหมดห้าเกมด้วยกันสูงไปสี่ครับสองเกมหลังสุดจบสกอร์ต่ำนั่นเองส่วนทางฝั่งของอินเดียครับหกเกมท้ายชนะหนึ่งเสมอไปสี่มีแพ้ไปเกมครับถือว่าแข็งนะอินเดียไม่ได้กระจอกพวกเขาเสมอกับมาเรได้หนึ่งเกมครับที่น่าจับตาและ ความพ่ายแพ้ที่หนักสุดในรอบ หก เกมก็คือแพ้ให้กับซีเรียนั่นแหละครับผ่านราคาได้สองเสียสี่ตรงนี้พวกเขาดีกว่าเราด้วยซ้ำสูงไปเกมครับต่ำสี่และจบเจ้าเกมหนึ่งตรงนี้ก็ข่าวร้ายครับเพราะว่าการพบกันสองเกมหลังสุดท้ายแพ้ไป สี่หนึ่ง ใน เอ เอฟ ซี และล่าสุดเนี่ยคิงคัพครับที่มีโอกาสได้เจอกันเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็โดนอินเดียย้ำชัยไปเกม หนึ่งศูนย์ ครับเรื่องของเรทราคาเรามักออกมาต่อพวกเขาครับที่ครึ่งควบแต่ว่าโอ้โหสองเกมหลังเนี่ยผ่านไม่ได้ครับภาพรวมออกมาแล้วก็เสียไปสามครั้งมีเข้าวินไปครั้งหนึ่งสูงสองต่ำสองเกมอย่างที่บอกไปจั่วหัวเมื่อต้นคลิปเลยครับว่าราคามันยังไม่มานะนะตรงนี้ก็คือรอสุดๆแล้วครับแต่ก็ยังไม่ออกสักที ก็สนใจรับแนวทางคู่นี้แอทเทลงสามมาเจอกันได้นะครับแต่ถ้าให้ผิวๆเผินๆเนี่ยถือว่าคู่นี้ไทยมีโอกาสออกมาต่ออีกอะครึ่งควบหรือว่าอยู่ลูกนึงเนี่ยเป็นไปได้หมดเพราะว่าเราลงเล่นในบ้านด้วยคือประมาณลูกแต่ก็ว่าน่าอยู่ไทยนะหลังตาสักหน่อยครับยุคของอิชิอิอาจจะเป็นบอลที่ค่อนข้างจะต่อเยอะหน่อยแล้วก็เรื่องของการทำ เข้าใส่คู่แข่งเนี่ยเรียกว่าอะไรจบสกอร์เนาะใส่คู่แข่งก็มีโอกาสหลายครั้งแต่ว่า นักเตะไทยเราทราบกันดีอยู่แล้วครับสำหรับเกมรุกความคมคือจุดอ่อนจริงๆแต่ว่าเจออินเดียเกมนี้แพ้มาสองเกมแล้วมีโอกาสล้างตาครับก็ต้องอยู่ไทยไว้ก่อนส่วนสกอร์รวมเดี๋ยวว่ากันอีกทีในไลน์แล้วกันคู่นี้ไม่ชัวร์จริงๆว่าราคาจะมาประมาณไหนจริงๆนะวันนี้จัดไปครับตรงนี้ไทย ยู ยี่สิบสาม พบฮ่องกง ยู ยี่สิบสาม ครับเกมนี้ไปดูกันไทย ยู ยี่สิบสาม แล้วครับดวลก่อนหน้าเนี่ยพบกับงานหนักมาในเกมของอาหรับนะที่เราไปกระชับมิตรกับพวกเขาก็แพ้ทั้ง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับหรือว่า ยู เอ อี ไป หนึ่งศูนย์ โดนกาตาร์มาอีกและล่าสุดกับโครเอเชียที่ สามหนึ่ง ก็ในรายการเดียวกันนั่นแหละครับเรื่องของผลงานเนี่ยจึงออกมาแย่ทีเดียวห้าเกมท้ายแพ้ทุกนัดเลยเปิดราคามาสี่ครั้งห้าครั้งเนี่ยมีเข้าวินไปครั้งหนึ่งครับเสียไปสี่สูงสามต่ำสองเกมส่วนทางฝั่งฮ่องกงครับผลงานของพวกเขาในการลงเตะในช่วงหกเกมท้ายชนะสองแพ้ไปสี่ผ่านราคาได้หมดสามครั้งเสียไปสองสูงสามต่ำสองเกมล่าสุดครับพวกเขาพบกับวฟูไทเปครับหรือว่าเป็นทีมใน น่าจะเป็นทีมในลีกพวกเขานะในการดวลกับเด็กฮ่องกงมันเป็นประเทศเล็กๆกันเนาะก็ต้องมาเจอกันเองเนี่ยแหละครับสำหรับผลงานก็ถือว่าออกมาย่ำแย่ทีเดียวนะแพ้บ่อยสำหรับฮ่องกง ยู ยี่สิบสามหนึ่งคู่นี้ราคาก็ยังไม่ออกมาและ head to head ก็ไม่มีด้วยครับเราไม่เคยพบกับเด็กของพวกเขาเลยสำหรับจากเด็กจากฮ่องกงซึ่งผลงานของไทย ยู ยี่สิบสาม ช่วงหลังเนี่ยก็ย่ำแย่ยังไงก็ต้องเรียกความมั่นใจสำหรับชุดนี้ครับราคาอาจจะต่อมาออกโอเวอร์เลยก็ได้นะที่ลูกครึ่งถึงสองลูกเนี่ยถือว่าเป็นไปได้กับราคาเกมนี้อาจจะทะลุไปสองครึ่งเลยก็ได้แต่ว่ากันอีกทีครับแต่ยังไงกลิ่นแบบนี้ก็ต้องอยู่ไทยนะเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่แต่ว่ากันอีกทีในรายครับอีกหนึ่งคู่เนาะคู่นี้น่าจะได้ไปกันในรอบสี่โมงไม่รู้ตื่นทันหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวว่ากันนะ วันนี้สั้นๆครับจบแค่สามคู่ตรงนี้แนวทางที่ตีให้ไปก็คงจะพอไปได้นะวันนี้บอลมันก็มีลงเตะกันบ้างครับแต่ว่ามันจะทะลุไปถึงอ่ะพรุ่งนี้เลยดิคือบอลมันไม่ค่อยน่านำมาวิเคราะห์คือมันข้อมูลมันน้อยมากจริงครับอย่างบอลไทยเราเนี่ยข้อมูลก็ยังแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำนะสำหรับบอลยูยี่สิบสามเนี่ยเรียกว่าน้อยมากๆมีเพียงชุดใหญ่เลยครับที่จะพอคาดเดาราคาได้รวมไปถึงตัวนักเตะที่เราต้องดูกันก่อนเกมอีกทีคู่ไทยชุดใหญ่เนี่ยยังไงติว่าก็ได้ไปแน่นอนทุ่มครึ่งแต่ว่า ยู ยี่สิบสาม เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ที่ชัวร์ๆก็รอบตีสองอยู่เยอรมันแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยถือว่าชัวร์ที่สุดแหละเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในไลน์ครับกับปักหมุดวีวันนี้เดี๋ยวคัดสรรให้เน้นๆครับดูข้อมูลเจาะลึก ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่งให้กับปักหมุดวีนะครับมาเจอกันได้ทุกวันที่อาทิตย์ตรงสามหรือว่าคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้วันนี้ตีลาไปก่อนครับฝากกดถูกใจเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ